สนับสนุนโดยหอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
น้ำท่วมน้ำเหนือไหลรวมไหลล่องอุตรดิตถ์น้ำนองท่วมท้นทุ่งทองสุโขทัย พิษณุโลกต้องเศร้าโศกตรอมใจ น้ำท่วมพิจิตรจิตหวั่นไหว เดือดร้อนวุ่นวายนครสวรรค์ น้ำท่วมเสียหายรวมๆหลายที่อุทัยชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองน้องพี่ก็เสียขวัญ อยุธยา น้ำเหนือไหลมารวมกัน
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนท้ายซอยครับวันนี้ผมอิทธิพัฒน์ครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ในพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับชุมชนเขียวไข่กาครับแม้ว่ากบอ.จะออกมาย้ำหลายครั้งนะครับว่าในปีนี้กรุงเทพมหานครน้ำจะไม่ท่วมเหมือนปี 2554 ครับแต่แน่นอนครับว่าใครๆก็ทราบดีนะครับว่าในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเป็นเส้นทางของน้ำผ่านครับทำให้ตอนนี้ประชาชนที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มที่จะกังวลกันแล้วถึงสถานการณ์น้ำท่วมในอนาคตครับเพราะว่าตอนนี้มวลน้ำจากสุโขทัยครับได้ไหลลงมาสู่กำแพงเพชรพิษณุโลกรวมถึงจังหวัดชัยนาทอ่างทองพระนครศรีอยุธยาครับรวมถึงกรุงเทพมหานครครับที่จะเป็นเส้นทางของน้ำผ่านครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับชาวชุมชนเขียวไข่กานะครับเพราะว่าในปีที่ผ่านมา 2554 ก็ต้องถือว่าในชุมชนแห่งนี้ถูกน้ำท่วมหนักพอสมควรครับเราจะพาไปพูดคุยฟังความรู้สึกของชาวชุมชนเขียวไข่กากันว่าปีนี้ยังกังวลกับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมหรือเปล่ารวมถึงจะพูดคุยกับผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่เขตของกรุงเทพมหานครในเรื่องของแผนการป้องกันน้ำท่วมในอนาคตหากเกิดขึ้นด้วยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็เดินมาอยู่ในพื้นที่ของชุมชนเขียวไข่กาแล้วนะครับชุมชนแห่งนี้ก็จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครได้สร้างกำแพงเสร็จแล้วนะครับกำแพงนี้ก็คือจะไว้คอยป้องกันน้ำป้องกันคลื่นที่จากแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะซัดเข้ามาภายในหมู่บ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ85ครัวเรือนนะครับแต่ว่ากำแพงที่เห็นอยู่ตอนนี้ระดับน้ำที่มองลงไปนั้นนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็คือจะอยู่ในช่วงของน้ำขึ้นน้ำลงต่างๆระดับของเขื่อนระดับของตลิ่งที่กั้นอยู่ก็น่าจะสูงถึงราวๆ 2-3 เมตรนะครับแต่ว่าในช่วงนี้เองก็เป็นในช่วงที่น้ำลงครับชาวบ้านก็ยังไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในชุมชนกันตรงบริเวณท้ายชุมชนกันว่าตอนนี้เขามีการเตรียมความพร้อมการป้องกันสถานการณ์อุทกภัยไปถึงไหนแล้วครับ
กัน น้ำท่วมนาไรโดยรวม
คุณผู้ชมครับและจุดตรงบริเวณนี้เอง พื้นที่ท้ายชุมชนเขียวไข่กานะครับเมื่อช่วงปี 2554 ที่ผ่านมาจุดตรงบริเวณนี้เป็นปัญหาครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะนำพนังกั้นน้ำมาเข้ามาซ่อมแซมได้นะครับเพราะว่าพื้นที่โรงไม้อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับเป็นพื้นที่ของเอกชนครับทางกรุงเทพมหานครก็เลยไม่สามารถที่จะนำมาแก้ปัญหาได้สักเท่าไหร่ครับแต่ปีนี้เขื่อนกำแพงคอนกรีตที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วนะครับในปีที่แล้วครับระดับน้ำนั้นก็คือจะอยู่แค่ตรงบริเวณนี้นะครับปีนี้ก็เลยมีการเสริมขึ้นมา และก็เชื่อกันนะครับว่าในปีนี้น่าจะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ครับแม้ว่าน้ำจะเข้ามานะครับแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าน้ำที่เวลาฝนตกลงมาก็จะขังอยู่ในตรงบริเวณนี้นะครับซึ่งในปีนี้ทางกรุงเทพมหานครและทางเขตดุสิตนะครับมั่นใจว่าจะสามารถที่จะรับมือได้ครับน้ำที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเป็นน้ำที่เกิดจากเวลาฝนตกลงมาสะสมครับก็จะไปสะสมอยู่ตามบริเวณของชุมชนเหล่านี้ครับแต่ทางเขตเขาแก้ปัญหาด้วยการนำเครื่องสูบน้ำ2เครื่องนะครับเครื่องแรกจะอยู่ตรงบริเวณในชุมชนครับเป็นเครื่องที่นำมาช่วยเสริมและอีกเครื่องหนึ่งที่อยู่ในเขตของเอกชนตอนนี้นะครับก็จะมีเครื่องสูบน้ำที่คอยสูบน้ำจากในชุมชนเพื่อที่จะระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับเหล่านี้คือน้ำฝนนะครับที่ตกมาในแต่ละวันในช่วงของสัปดาห์นี้ครับ ปีนี้เป็นไงยังกังกลัวอยู่ไหมว่าน้ำจะท่วม
กลัวสิคะไม่เคยมันมากก็ต้องกลัวอยู่แล้วฉันต้องกลัวอยู่แล้วเพราะหลานยังมี
กลัว กลัว เหรอครับ เหรอครับ
เป็นห่วงหลานมากที่สุดเลย
อืม
ไอ้ผู้ใหญ่เขาเอาตัวรอดหลบหลีกได้ไอ้เด็กมันหลบไม่ได้
อ๋อ แต่ปีนี้เขาบอกว่าน้ำน้อยกว่าปีที่แล้วสบายใจขึ้นไหมหรือว่ายัง
ก็ถ้าน้อยก็ดีค่ะ
ดีก็น้อยก็โล่งใจ
อ่า อ่า
แต่ตอนนี้ก็ไว้วางใจไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็ยังต้องเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาคุณยายเตรียมความพร้อมที่บ้านยังไงบ้าง
ใช่ก็ ที่บ้านยังไม่ยกอะไรลงเลย
โอ้แสดงว่าข้าวของนี่ยัง
ยังไม่ได้เอาลง
ไม่ได้เอาลงเลย
ยังไม่กล้าเพราะไม่มีใครมีแต่ผู้หญิง ไม่มีใครก็ช่วยยกนอกจาก จะยกอะไรขึ้นก็ต้องเรียกทหารเข้ามาช่วย
อ๋อ
นั่นนะที่ทำนะให้ทหารเขาช่วยทำไว้ให้
ครับ
แล้วนี่ก็ทำเผื่อของมีของน้ำมาเยอะก็ต้องขยืมโต๊ะ เขตเขาเอามาวางของอีกที
อ๋อเอามาวาง ตู้เตียงอะไรตอนนี้ก็ใช้เสริมหมดเลย
ค่ะ
ใช้คอนกรีตเสริมใช่ป่ะฮะ
ของกินแล้วก็อีก
อ๋อก็อิฐแบบนี้เสริมขึ้นมา ไม่ยกลงเลยตอนนี้ดูเหมือนว่าก็คือยังไม่ไว้วางใจกัน
ใช่
ครับ
ยังกลัวอยู่
ชินก็คือว่าอาจจะเรียกว่าเป็นวัสดุในการป้องกันน้ำท่วมอุปกรณ์หลักของบ้านเราแล้วก็ว่าได้ไม่เอาลงเลย
แม่ลงต้องให้แน่ใจก่อน
<laughs>
เพราะไม่แน่ใจแล้วลำบาก
อืม แต่เขามาสร้างกำแพงคอนกรีตไว้อย่างนี้มั่นใจขึ้นไหมหรือว่า
ก็อีกก็ยังหวั่นอยู่อีกเหมือนกัน
ก็ยังหวั่นเหมือนกัน คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณป้าวันดีนะครับชาวชุมชนเขียวไข่กาอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับคุณป้าครับ
โอ้โหตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดตอนนี้คุณป้าอายุเท่าไหร่แล้ว
58ค่ะ
58นี่ย้อนกลับไปช่วงปีที่แล้วเดือนตุลาคมที่น้ำท่วมเป็นยังไงยังจำฝังใจอยู่เลย
ต้องหนีไปอยู่บ้านนอกโอ้โห มาหาหมอเฮียตกสะพานทุกทีต้องมาหนีไปอยู่บ้านแฟนบ้านนอก
ตกสะพาน ตรงนี้ใช่ไหมโอ้ท่วมถึงระดับ
โหก็เนี่ย
โอ้โห
ก็ เขาทำทางเดินก็
เท่านี้
ทางเดินยัง
ทางเดินที่ยกขึ้นมา
เขายกสูง
โอ
แล้วก็เนี่ยท่วมบ้านพี่สาวขนาดนี้
้ นี่คือบ้านพี่สาว
นี่ก็สูงนะขนาดสูงนะ
ฝั่งนี้บ้านของคุณป้าเท่ากับว่าที่บ้านคุณป้านี่ถึง
นี่บ้านหลานสาว บ้านน้องสะใภ้นี่บ้านน้อง
เพดานเลย
เกือบถึงอ่ะเกือบถึงอ่ะ
เกือบถึงเพดานเลย
ก็ดูเลยดูรอยน้ำเนี่ย
โอ้โหนี่คือมิดคอผมเลยนะเนี่ย
เนี่ยฮ่าเนี่ย
แต่ปีนี้
โอ้ยทุบมันเลยมิดคอ
เลยหัว
เลย
ใช่ไหม
นี่เขาเสริมขึ้นมานะเขาเพิ่งจะมา
เข้านี่ อันนี้คือที่เสริมเข้ามาทำมาใหม่ที่ทางกทมมาทำให้
เพิ่งเนี่ยมานี่เอง
เสร็จนี่เสร็จหมาดๆเลยเหรอเนี่ย
เพิ่งเสร็จเนี่ยเพิ่งเสร็จงั้นนะเพิ่งเท
โอ้โห เรียกว่าผมมาเดินประเดิมคนแรกเลยด้วย
ประเดิมแล้วเนี่ยประเดิมคนแรกเลยเนี่ยที่กินนี่มันอยู่คันเท่านี้น่ะ
ครับ โอ้อันนี้คือเสริมขึ้นมา
พาเสริมขึ้นมา
ถ้าเราไม่เสริมนี่ฝนตกเป็นยังไงบ้าง
อะ
ฝนตก
อะไรแล้วอ่ะเมื่อคืนนี้ก็รอเมื่อคืนนี้ต้องเอาขาตั้งมือใส่ขึ้นยังมิดล้อเลย
เละแล้ว โอ้แสดงว่าก็คือปัญหาเรื่องของน้ำฝนก็ยังเป็นปัญหาหลักอยู่
เป็นปัญหาอยู่หลักอยู่
อันนี้ถือว่าเป็นปัญหามานานแล้วด้วย
มาเข้ามา สูบให้เมื่อตอน7 โมงถึง
7 โมงเช้าน้ำก็เลยแห้งต้องถ้าตอนที่ไม่สูบนี่มันจะอยู่แค่ไหนครับ
จะแห้ง นะ ฮะยังสูบอยู่แค่นี้แค่กระไดแค่กระได
อันนี้ คือแค่บันได
ค่ะ
นี่คือแค่ปัญหาเฉพาะน้ำฝนไม่ใช่น้ำจากเจ้าพระยาไม่ใช่น้ำเหนือที่มา
แล้วเขาบอกต้องทำใจเพราะว่าเดี๋ยวน้ำทะเลจะหนุนแล้วฝนตกก็
อ๋อ
เราก็ต้องทำใจเพราะว่าอยู่มามันชินแล้วอะ
ชินแล้วเรียกว่าอยู่กับน้ำ
แต่มันไม่ท่วมถึงขนาดโอ้โห2 ปีปี49ไหมจำได้ไหม
49 49เป็นไง
49 กับ
54
54อ่ะ
49กับ54นี่คือระทมเลย
ระทมสอง
วิกฤตหนักเลย
โอ้โห49ยังไม่ได้วิกฤตเจ้ากับ
54
เนี่ยห้า
และปีนี้ 55คุณยายอย่างบ้านของคุณป้าเองเตรียมพร้อมกับยังไงบ้างปีนี้
ห้า ห้า เนี่ย 7-8 เดือนน่ะกับปีอ่ะท่วมอ่ะ
7-8 เดือนนี้ยังนี่ยกอะไรลงบ้างยังเนี่ย
ฮะ
ยกของลงบ้างยัง
ยกของโอ้ย
โอ้ยแต่ว่าตู้เย็นอันนี้ยังหนุนสูงขึ้นมาเยอะไม่ยกเลย
ยก อะไรล่ะ ยกค่ะฝากไว้บ้านนี้แล้วก็ต้องฝากก็ต้องเสริมขึ้นอีกคือมันท่วม
ยก อ๋อ
ไอเนี่ย ท่วมไปเลย
ครับ
มันไม่มีที่จะไว้อ่ะ แล้วข้าวของนี่เขาก็ จมน้ำหมดร้อยของร้อยหมดก็ไม่ทำไงอ่ะมัน
เรียกว่าลำบากเลยช่วงนั้น
นี่เสริมนะทุกทีนี่
นี่ก็เสริม
ขนาดนี้
พื้นกระดานนี่ก็เสริมขึ้นมาแล้ว
ทุกที เสริมหมด
แต่ก็ต้องอยู่กันแบบนี้แล้วปีนี้ดูแล้วดูว่ามีการป้องกันมีการสร้างกำแพงคอนกรีตอะไรต่างๆมีการดำเนินการ
โอ้โหตอนนี้ไม่เห็นตอนที่ไหม
ตอนนี
กำแพงทะลุเห็นไหมกำแพงระเบิดนะโอ้
้ถือว่า ทุเลากำแพงทุระเบิดนี่คือตรงโรงเรียนราชินีใช่ไหม
โหระเบิดน้ำหมดเลย
ที่ออกไป ถนนใหญ่
เนี่ยแหละน้ำเนี่ยแหละทะลักออกไปหมดเลยเพราะมัน
ดีไหมก็ทะลักออกไปทางโน้นทำให้ในหมู่บ้านเราในบ้านเราก็หายไปด้วยระดับหนึ่งแต่ก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับข้างนอก
ไอ้สร้างมันเดือดร้อนชาวบ้านคนอื่นเขา
ก็ท่วมกันทั่วถึง ก็ท่วมกันทั่วถึงแต่ยังไงก็คือเดือดร้อนเหมือนกันอยู่ดี
ใช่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  คือเดือดร้อนเหมือนกันหนีกันจ้าละวันเลย
หนีกันจ้าละวัน ปีนี้55แล้วกำแพงคอนกรีตนั้นทำให้เราเบาใจในระดับหนึ่งไหม
ก็มันก็ยัง
ยังช่วย
ช่วยแต่ว่าก็ยังมันก็ยังดีกว่า
ประทัง คลื่นอะไรต่างๆจากแม่น้ำ
เยอะแต่ก็ยังอีตอนที่น้ำมันซึมเข้ามายังมีอยู่มัน
อืม
กระสอบทรายมันต้องใช้ดินอัดอีกมันถึงจะนี่มันแค่กระสอบทรายมา
อ๋อ กระสอบทรายที่ทำไว้
ทำไว้ที่ เขตเข้ามา พวกรัฐบาลเข้ามาทำ
แต่ก็ยังมี น้ำก็ยังซึมเข้ามาได้ไหม
ซึมเข้าอุ้ยซึมเยอะเลยอ่ะ
ซึมเยอะ ถ้าเลือกได้นี่
ซึมเยอะต้องอุดรอยรั่ว
เราอยู่ที่นี่มานานแล้วอยู่ที่นี่มานานแล้วถ้าเลือกได้ถ้าเลือกได้มีพื้นที่ให้อยู่อะไรต่างๆนี่เราจะเอาไปอยู่ที่อื่นไหม
มันก็ไม่อยากไปไหน
หรือว่า
มันก็ต้องดูอีกอ่ะ
ดูอะไรบ้างถ้าเราจะย้ายออกไป
มันก็ต้องดูหลายหลาย ว่าตรงนั้นมันดีไหมหรือมันยังท่วมอีกไหม
อืม แต่เราผูกพันกับที่นี่
ผูกพันกับที่นี่มันก็ไปกันยาก
อืม
ก่อนเขาจะไล่อ่ะ <laughs> ก็ไล่ก็ไปกัน
จนกว่าเขาจะไล่ แต่ถ้าสมมติว่ามันมีเป็นอุทกภัยที่หนักๆแล้วก็ได้รับผลกระทบเดือดร้อน
จะว่าแล้ว ใช่
ทุกๆปีอย่างเงี้ยเราจะอยู่แบบความเคยชินอย่างนี้เหรอ
ทุก มันเคยชินแล้วอ่ะ แต่มันมีแค่2 ปีที่มากอ่ะ
อ๋อ
ที่ฮะ
ก็
49กับ 54
ในพูดง่ายๆว่าในช่วงชีวิตของป้าก็เจอแค่ครั้ง49
แล้วก็
กับ54
แล้วก็มากก็ไม่ถึงขนาดนี้อ่ะ
อืม
แค่ท่วมถนน ท่วมมันไม่ถึงขนาดโอ้โห
ก็ยังใช้ชีวิตกันได้อย่างปกติ
มัน ถ้า18เนี่ยเสียโอเค
18นี่เป็นยังไงบ้างผมยังไม่เกิดตอนนั้น
อะโอ้โห 18สุดๆก็นู่นนะเรือจ้างพายออกไปสี่แยกไฟแดงอ่ะตอนนั้นยังไม่ได้ทำเขื่อนเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง โอ้ อ๋อแต่ตอนนั้นก็ยังไม่เจริญแบบขนาดนี้
ยัง ไม่เจริญแล้วแต่ก่อนนี้บ้านคนหนาแน่น
แน่นกว่านี้ด้วย
โอ้ยแน่นเพราะว่านี่ไฟไหม้
นี่ดูแล้ว อ๋อไฟไหม้แล้วคนก็ย้ายออกไปกันบ้างแล้ว
เขาเลย ได้ออกไป บุ้ยสมัยก่อนนี้บ้านแน่นแน่นมากเลยอ่ะ
อืม
เขื่อนยังไม่สร้างโอ้โหแวหน้าน้ำทีขำก็เอาเรือจ้างเข้ามาได้เลย
ทำไมอ่ะ โอ้ <laughs> แจวเข้ามากันในบ้าน
เรือแจวอ่ะเรือจ้างเนี่ย แม่2 บาท
2บาท
ไปสี่แยกไฟแดง
มีปัญหาเรื่องจระเข้บ้างไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีนะไม่มีอ่ะติดแม่น้ำไม่มีมันไม่ใช่น้ำนิ่งนี่แม่น้ำนี่มัน
<laughs> ไม่มีใช่ไหม ติดแม่น้ำแต่ไม่มี อืม อืม อืม
ไม่มีเรื่อง
แต่ปีนี้ก็เตรียมความพร้อมแล้ว
มีเหมือนกันอ่ะ
ท่วมไม่ท่วมไม่ท่วมไงก็ทำ
มีเยอะตัวเงินตัวทองเยอะ
ตัวเงินตัวทองอ๋อ
โหเยอะจริงโอ้ยตัวนี้ขนาดต้อง
ตัว
เดิน
ตัวเท่านี้เหรอ
โอ้โหเดินตกอกตกใจเลยอ่ะมาจากในป่า
ครับ โอ้อืมโอเคแต่ปีนี้ยังไงเราก็คิดว่าไม่น่าจะถึงปีที่แล้ว
นี่ ก็รัฐบาลเขา
เขาบอกว่าอย่างนี้
แต่ก็มันท่วม มันคงไม่ถึงขนาด
อืม แต่พื้นที่ตรงบริเวณนี้ก็คือเรามันทุกปีอยู่แล้วท่วมมากท่วมน้อย
55 ทุกปีอยู่แล้วท่วมมากท่วมน้อย
เราก็ต้อง รอดูสถานการณ์เอา
เจอมาตั้งสมัยเด็กๆแล้วน้ำท่วมแต่ว่ามันไม่
เอา ก็เอามาเอาตัวรอดได้ทุกปีขึ้นอยู่คือพูดง่ายๆว่าเรียนรู้กับธรรมชาติที่อยู่กับบ้านริมคลองอย่างนี้มานานแล้วริมแม่น้ำอย่างนี้มานานแล้ว ครับ
พอเขาสร้างเขื่อนก็ เนี่ยมาสร้างเมื่อกี่ปีนี่เอง
สร้างเพิ่งจะเสร็จ
เพิ่งจะเสร็จ
เร็วๆเนี้ย
เร็วนี้ไม่53
53อันนี้ก็
เสร็จเมื่อ 53
อย่างน้อยก็ช่วย อาจน้ำอาจจะเข้ามาได้น้อยแล้วก็ช่วยชะลอคลื่น
ตอนนั้น มัน
ได้บ้าง
ตอนนั้นมันที่ท่วมเพราะอะไรเพราะหน้ากรมชลเขาไม่ให้
อ๋อ
มันเว้นอยู่ตรงหน้ากรมชลมันถึงได้ทะลักพักโอ้โหเมื่อปี49ว่าตั้งแต่พ.ศ. 35เป็นฟาร์มกันไงเขาไม่ยอมเขาเรือเข้าไม่ได้ท
อืมี
นี้เนี่ยมันก็มาหาเราดิแต่ทางทะลักมา
อืม อืม
ทางนี้ก็ทำเขื่อนแล้วแต่เหลือเว้นแต่หน้ากรมชลเขาไม่ให้
อืม
แล้วทีนี้ตอน49เนี่ย ที่ท่วมมากเนี่ย ก็เลยทางเขตเขาบอกว่า เขาโอเคตกลงแล้วเขาถึงได้ทำเขื่อนให้แต่ทำแล้วมันก็ยังแบบนะมันซึมก็
อืม อืม อืม
มันไอ้รูอะนะทรายอย่างว่ามันไม่ใช่ดินเนี่ยมัน
ครับ
ก็เลย มีบางช่วงที่น้ำทะลัก
อืมอืม
มี เนี่ยก็อยากได้ก็คือว่าให้เขาเอาดินอะ
อืม
มาอัดอีกทีหนึ่ง
ให้อันนี้คืออยากให้ทางเขตทางผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยกันดำเนินการตรงนี้
ค่ะ ใช่ตรงเนี้ยตรงเขื่อนเนี่ยเอา เนี่ยช่วงจากเนี่ยไปถึง
โอ้บ้านของชาวบ้านแต่ว่าเป็นที่ดิน
ของ
รกร้างของเอกชนเขา
ไม่ใช่รกร้างไม่ใช่
เป็นที่
ของทรัพย์สินเขาของบ้านนายใหญ่เนี่ยบ้านใหญ่เนี่ยของที่
อ๋อ ลงไม้ลงไม้ปะ
ลงไม้ก็เช่าเขา
ลงไม้ก็เช่าเขา
เช่าเนี่ยเขาถึงสุดเนี่ยบ้านใหญ่เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยบ้านเขาถึงนู่นอ่ะถึงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ถึงไอ้ธนาคารกรุงศรีอยุธยานี่ก็ของเขา
โอ้โห
ไปถึง เกาะคันเรือเกาะละลางของเขาหมดหน้าเกือบถึงติดหน้ากรมชลก็ของเขาเนี่ยอุ้ยเขาที่รวยที่
โอ้ อืม
เนี่ยบ้านใหญ่เดียวเขายังไม่ไล่
แต่เวลา รวยที่ก็น้ำท่วมเหมือนกันหมด
ท่วมเขาก็โดน
ครับ
เหมือนยังพอกับเราเลย
โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกัน
โดนหมด
เรียกว่า
โดนพอกับเราเหมือนกัน
ในช่วงนั้นเป็นยังไงให้กำลังใจกันยังไงบ้างหรือว่ากอดคอกันจมน้ำ
ก็ ไงได้อะอยู่กันข้างนอกอะ
ครับออกไปอยู่ออกอพยพไปอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกกันอยู่ข้างนอก
ครับ
พออยู่ข้างนอกเสร็จ กำแพงแตก
แต่ปีนี้ก็เบาใจเบาใจไประดับหนึ่งเนาะครับ
วิ่ง เบาใจเขาว่าเขายังมา เขาก็ทรายมาอุดไงแต่ว่ามันก็ยัง
ครับ
เมื่อคืนเนี่ยเกือบถึงกระได
อืม
ขนาด
ครับ
ถ้าลงไม่เทปูนนะก็ขนาดนั้น
อืม
อันของเรามันต่ำที่มันต่ำทางมันต่ำนี่ดีว่าเขตเขามาทำทางเดินให้
ครับ ทำให้ครับ
ทำให้พักเพื่อ
เอาละครับขอบคุณคุณป้ามากเลยครับวันนี้ขอบคุณครับ
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำเกินไป
คืนนี้เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้บ้านนี้ก็เข้า
ตรงนี้
But it's okay.
โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็น
งบประมาณ50,000นะทำ
แล้วจุด
ครับผมก็ประกาศตลอดแล้วฮะ
ท่าน ท่านผอท่านผู้ช่วยครับท่านประธานครับแล้วตรงจุดบริเวณนี้นี่
เขาทำฮะโรงเรียน
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าอนาคต
ฮะโรงเรียนเขาทำ
เสร็จหมดแล้ว
นี่จะมีปัญหาอีกไหมครับตรงนี้
ไม่น่าจะมีเพราะเขามีเหล็กเสริมอยู่ข้างในใช้เหล็ก
เสริม
ใช้เหล็กเลย
เสริมคอนกรีต
โรงเรียนเขาปูพื้นใหม่ฮะ
ครับ
พวกจุดรอยรั่วอะไรต่างๆนี่มีไหม
ทั้งหมดเลยยาวฮะทำยาวเลยก็ตียาวหมดเลย
อ๋อ
คือปัญหาเนี่ยน้ำมันจากแม่น้ำดันเข้ามา
เพราะอันนี้มันเป็นของเก่า สร้างมาเกือบ50 ปีกว่าแล้วแล้วนี้เขาก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็เลย เบาบางแตกได้ระดับน้ำเหมือนกันเลยตู้ปลาน้ำมันเข้า
ครับ
น้ำมันอัด
มา อัดเข้ามาอัดเข้ามาอัดเข้ามาไม่มีที่ระบายไปไหน
อืม อืม
มันก็ไม่รู้เจาะได้นี่มันบะวางหน่อยว่าปุ้งไปเลยมันเหมือนกับตู้ปลาแตกฮะ
มันเก่า
ก็เลยไปออกถนนใหญ่เลย
อ <laughs> อกถนนใหญ่นะที่ดี
ครับ คอผมเลย
นี่ต้องขีดนี่
เอาเรื่องพอเลย
วันที่26ตุลาคมปีที่แล้ว
ต้องเขียนให้ตัวใหญ่ๆหน่อย
อืม
ขีด
อันนี้เขา
นี่ก็ไม่
ไว้เลย
ขีดไว้
ทำความสะอาดด้วยเก็บไว้เป็นที่ระลึกใช่ไหมครับ โห
เดี๋ยวจะดูเรื่องปีนี้มันจะมาถึงขนาดไหนอ่ะจะได้รู้
แล้วปีนี้
ขนาดศาลเจ้าแม่เนี่ยผม
สารนิมิตเกือบถึงหลังคา
ทำใหม่แล้วครับก็ถูก
เตยจะมีสารสองสารเลย
ครับผมศาลเจ้าแม่ตะเคียน
วันนี้ผมจะมาพูดคุยถึงเรื่องของมาตรการที่จะวางแผนในการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมในอนาคตนะครับ ตอนนี้อยู่กับท่านทั้ง3ท่านนะครับที่จะช่วยดูแลเรื่องของการวางแผนป้องกันน้ำท่วมในชุมชนเขียวไข่กาด้วยครับ ท่านแรกครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตดุสิตครับ ท่านที่2ครับประธานชุมชนเขียวไข่กาและผู้แทนจากมอรพันศรีรักษาพระองค์ครับ สวัสดีทั้ง3ท่านครับ ครับเอาเริ่มที่ผู้ช่วยผอ.เขตก่อนเลยครับ หลังจากที่เราลงมาตรวจภาพรวมแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับถึงเรื่องการป้องกัน
ครับการป้องกันน้ำท่วมในปีนี้นะครับทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักการระบายน้ำนะครับก็ได้มาตรวจแนวคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งก็ดูว่าตรงไหนเนี่ยยังมีจุดรั่วซึมบ้างนะครับทางสำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานครก็ได้มาอุดจุดรั่วซึมไว้หมดแล้วนะครับโดย
ครับ ครับ อืม ครับ
เอากระสอบทรายเนี่ยเข้ามาอุดจุดที่จะรั่วซึมต่างๆนะครับตลอดแนวในส่วนของสำนักงานเขตดุสิตนะครับ ซึ่งเมื่ออุดจุดรั่วซึมแล้วเนี่ยก็จะทำให้ น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะซึมเข้ามาได้น้อยนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยเวลามีฝนตกนะครับน้ำที่จะซึมออกตามแนวช่องทางเดิมเนี่ยก็จะออกได้ยากนะครับทำให้มีน้ำท่วมขังในเวลาฝนตกหนักนะครับซึ่งทางสำนักงานเขตก็จะได้มาตั้งนะครับเครื่องสูบน้ำไว้อยู่หลายจุดด้วยกันนะครับซึ่งบริเวณเขียวไข่กาและซอย3เสน21
ครับ อืม ครับ ครับ
23นะครับก็จะเป็นบริเวณเดียวกัน ซึ่งเราได้มีการตั้งเครื่องสูบน้ำไว้แล้ว2เครื่องนะครับ
ครับตอนนี้คืออยู่ตรงบริเวณนี้เป็นเครื่องเสริม
ครับ เครื่องฮะมี2เครื่องเครื่องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ซอย3เสน21นะครับซึ่งเป็นจุดที่เป็นโรงไม้นะครับก็จะใช้จุดนั้นเป็นจุดหลักในการสูบออกนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าบ้างในบริเวณถ้าเป็นเขียวไข่กาเนี่ยจะอยู่ไกลจากจุดเครื่องสูบตรงนั้นเนี่ย
ครับ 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 อืม ครับ
ก็จะทำให้น้ำลดช้าหน่อย เราก็เลยมีเครื่อง เสริมนะครับเครื่องที่2ก็คือมาตั้งที่ชุมชนเขียวไข่กาอีกเครื่องหนึ่งด้านหลังเนี่ยนะครับซึ่งก็จะทำให้ระบบสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเวลามีฝนตกหนักเนี่ย
ครับ
จะได้สูบออกได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งถ้าเราสูบตรงนี้ด้วยก็จะทำให้น้ำในชุมชนก็จะลดลงเร็วด้วยนะครับก็เราจะเสริมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับโดย จะให้มีประสิทธิภาพเท่าที่ที่สุดฮะ
ตอนนี้คือเรื่องของ
ครับ
เราไม่ห่วงนะกับเรื่องของสถานการณ์น้ำที่ข้างนอกแต่ว่าข้างในตอนนี้คือฝนตกที่มันจะระบายไม่ทันตรงนี้แล้วก็เอาออกลงแม่น้ำนี่ก็คือยากด้วย
ครับก็
ตรงนี้นี่ถ้าสมมุติว่าเครื่องที่เรารองรับไว้2ตัวนี่มันจะมีความเป็นไปได้ไหมครับที่อาจจะเกิดการขัดข้องหรือว่าไม่ทันก็อาจจะทำให้ ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับโดยเรามีเจ้าหน้าที่นะครับที่จะต้องมาดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับว่า
ครับ
ถ้าเครื่องขัดข้องเนี่ยก็ต้องหาเครื่องมาเปลี่ยนหรือรีบซ่อมโดยด่วนนะครับซึ่ง คิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับน่าจะทำได้สมบูรณ์ครับ
อืมความมั่นใจของทางเขตอย่างงี้แล้วความทางชุมชนเองล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกผมว่าดีฮะเพราะตอนนี้เจ้าที่ของเขตเขาคอยดูแลพวกเราอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เช่นสำนักระบายก็มาสำนักยิ่งเขตยิ่งมาตรวจเยี่ยมเราบ่อยๆ
อืม
คือ ให้มาดูเราความทุกข์สุขกันที่เรายิ่งฝนฟ้าตกช่วง2 วันนี้โอ้
อืมเป็นยังไงบ้างครับ
ได้เขตนะฮะ
ครับ
เขาท่านมาคอยดูแลเราก็ พวกเราก็ยังไม่กังวลอะไรมากนัก ส่วนการระบายของน้ำเนี่ยก็ทางเขตก็ได้ส่งเจ้าที่มาคอยสูบน้ำคอยอะไรให้เราอันนั้นก็หมดกังวลไปอีกหนึ่งเปราะ
ครับ
นะฮะ
ประสบการณ์จากปีที่แล้วจะในปีนี้เราจะนำบทเรียนจากปีที่แล้วมา แก้ปัญหาเรื่องของชุมชนเรายังไงบ้างที่ยังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้
ตอนนี้นะฮะการปัญหาในน้ำในชุมชนเนี่ย
ครับ
มันลดน้อยลงแล้ว
ครับ
เพราะทางเจ้าที่สำนักงานเขตเนี่ยเขาจัดการบริหารให้พวกเราหมดทำให้เราหมดอันไหนจุดที่บอบบางอันไหนที่จุดที่เป็นที่ที่น้ำจะซึมจะรั่วเข้ามาท่านก็เอากระสอบมาเลี้ยงให้เรา
ครับ อืม
นะฮะแล้วส่วนที่ไหนที่ยังน้ำมันยังเข้ามาจนเจอน้ำฝนอย่างเดียวพอน้ำฝนปุ๊บท่านก็ให้ เจ้าที่มาสูบน้ำออกไป
ครับ
เราก็สบายใจเบาใจได้เยอะฮะ
อืมครับดูเหมือนว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะยังไม่ทะลักเข้ามาแต่ว่า น้ำในพื้นที่ของชุมชนเราก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่ด้วยเหมือนกันเวลาฝนอย่างฝนตกมาเมื่อคืนนี้ครับก็เห็นแบบว่าท่วมพื้นที่ของตามที่พื้นที่บ้านเราแล้ว
มัน ครับ อัน นี้มัน ครับมันออกไม่ได้พอมันออกไม่ได้เพราะเราอัดไว้อัดไม้ทางข้างนอกมันรูรั่วมันออกมาเข้ามาข้างใน
มันออกไม่ได้ ครับ ครับ
น้ำฝนมันก็เลย กักอยู่ข้างใน
อืม
นี่ก็เราก็ระบายพอสักพักก็เจ้าที่เข้ามาสูบออกไป
ครับ
มันก็แห้งลง ตามปกติอย่างนี้แล้วฮะ
อืมครับท่านผู้ช่วยครับปัญหาน้ำท่วมขังแบบนี้ในระยะยาวนี่เราวางแผนไว้ไหมว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงหรือว่ามันปัญหามันน่าจะแก้ไขได้ไหมไอ้ตรงน้ำท่วมที่มันอาจจะเป็นท่วมขัง หรือว่าเป็นความคุ้นเคยชินกับทางในเขตนี้แล้วที่จะต้องเผชิญแบบนี้ มันมีทางที่จะแก้ไขได้ไหมฮะ
ครับคือว่า ถ้าในกรณีที่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นสูงนะครับก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องกันไว้นะครับเมื่อฝนตกก็ต้องสูบออก แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ต้องเชื่อมระบบนะครับระบบระบายน้ำเนี่ยจากข้างในชุมชนเนี่ยให้ลง
ครับ
ท่อระบายน้ำสาธารณะ
ครับ
ตามระบบใหญ่นะครับให้น้ำไปลงในจุดนั้น
ครับมาถามถึงหน่วยงานของทหารบ้างครับปีนี้เราประสานหรือว่าเตรียมความช่วยเหลือกับทางชุมชนเขียวไข่กาไว้ยังไงบ้างแล้วให้ความร่วมมือกับทางกทมมีแผนยังไงบ้างครับที่เราประสานกันไว้ตอนนี้
ก็เคยประชุมกันไปเที่ยวหนึ่งแล้วในการประสานงานร่วมกันนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ในส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเหลือที่แบบเร่งด่วน แล้วก็ในด้านกำลังพล
ครับ
แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยนะครับ ก็ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
อืม
ถ้าเกิดมีเหตุอะไรก็มาปุ๊บทันทีแต่ว่าทางด้านเขตเนี่ยก็
อืม
ดูแลในเรื่องทั่วไปของที่เขาจะต้องรับผิดชอบอยู่นะครับ
ครับ
ก็ช่วยเหลือเต็มที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่
ครับ
นะครับ ปลูกบ้านสร้างบ้านอะไรนี่พอจะช่วยได้ก็ช่วยเหลือกันไป
ครับ คำถามเดียวกับท่านผู้นำชุมชนครับ
นะครับ ครับ
จากประสบการณ์ปีที่แล้วกับปีนี้เราจะนำประสบการณ์จากปีที่แล้วมาแก้ปัญหาที่คิดว่าในช่วงอาจจะปีที่แล้วอาจจะเป็นจุดอ่อนในการแก้ปัญหาปีนี้เราได้เตรียมไว้ตรงนี้ไว้ไงบ้างครับ
อ๋อครับเรื่องนี้เรื่องเตรียมการมาตั้งแต่เนิ่นเลยเพราะเรื่องที่แล้วเรื่องการประสานงานกันแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในการป้องกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับ ปีนี้ก็คิดว่าน่าจะเร็วขึ้นกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ ก็ได้เตรียมการมาแล้วทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นสำนักระบายน้ำก็เตรียมกระสอบทรายอะไรไว้พร้อมแล้ว
อ๋อครับ
ปีนี้ไม่น่าว่าจะมีปัญหาอะไร
ครับสุดท้ายครับอยากให้ท่านผู้นำชุมชนและก็ทางท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตครับให้ความมั่นใจกับประชาชนในเขตนี้ฝากถึงเรื่องของการดูแลในเขตนี้ครับ
ครับผม
ครับในปีที่ผ่านมานะครับก็เนื่องจากน้ำมามากจริงๆนะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาอุทกภัยขึ้นนะครับถึงหน่อยครับ
ครับ ในปีนี้มั่นใจก็คงจะไม่น่าจะถึงปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ในปีนี้มั่นใจครับว่าไม่
ไม่น่าจะถึงปีที่แล้ว
ท่วมแน่นอนครับ
ครับ
ครับ
เราก็มั่นใจอย่างที่ท่านผู้ช่วยได้พูดไว้ว่ามั่นใจว่าปีนี้คงจะไม่มากกับปีที่แล้ว
ครับ
แล้วเราก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่านะครับที่ได้มอบเงินทุนให้ 50,000 บาท เราก็มาเสริมสร้างทางเดินเพื่อให้พี่น้องประชาชนในชุมชนเขียวไข่กาของเราได้เดินกัน สะดวกสบายกว่าเมื่อก่อนหน่อยเพราะไม่งั้นก็จะต้องเดินลุยน้ำเด็กเล็กคนที่ไปทำงานก็แต่งตัวออกมาต้องมาใส่รองเท้าข้างนอกนะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดที่ทางกทมได้มอบเงินอันนี้มาให้ผมก็ทำโดยวัตถุประสงค์ที่ท่านให้มาเราก็ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม
อืม ครับ
แล้วก็ ผมก็ได้เขตที่ท่านผู้ช่วยนี่แหละ ท่านแล้วก็ผอ. ท่านไปศึกษาอยู่
ครับ
ครับท่านมาดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนของพวกผมตลอด ไม่ว่าน้ำจะท่วมนิดหน่อยท่านก็มาแล้ว
อืมครับ
ท่านฝนตกเนี่ยมาเมื่อวานฝนตกแรงมาแล้ววันนี้มาแล้วนะครับนี่คือความที่ท่านเมตตากับพี่น้องประชาชน
มาแล้วลงมาดูแล้วใช่ไหมครับ เรียกได้ว่ามา
ท่านมาบำรุงสุขให้กับ
พอฝนตกคือลงพื้นที่ทันทีมาดู
ครับนี่แหละอันนี้เนี่ย
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับมาดูเรื่องการเตรียมความพร้อมของชุมชนเขียวไข่กากันแล้วชาวบ้านหลายๆคนครับก็ยังกังวลกับเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมครับแม้ว่าจะมีการป้องกันและเตรียมความพร้อมอย่างไรก็ตามนะครับแต่เรื่องของสถานการณ์อุทกภัยเป็นเหตุการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ครับสิ่งเดียวที่ต้องทำได้ก็คือเรื่องของการเตรียมตัวในการป้องกันครับวันนี้เวลาของรายการคนท้ายซอยหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับรับชมรายการคนท้ายซอยได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ 16:30 น.ถึง 17 น.ครับรับชมย้อนหลังทาง www ระวังภัย .com นะครับรวมถึง YouTube ระวังภัยด้วยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมอิทธิพัฒน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร คิดซะว่าวันนี้ เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกันใช้ สระว่ายน้ำของคนไทยที่ไม่มีใครในโลกมี
Yeah. Okay. เงยหน้ามองฟ้าด้วยรอยยิ้มและความหวังภาพเหตุการณ์ร้ายๆที่เราเห็นอยู่ทุกวัน น้ำจะสูงแค่ไหน แต่ใจเราสูงกว่าลำบากลำบนอดทนและรอการกลับมากำลังใจที่เราพยายามจะมอบให้กันสิ่ง